เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RiKuGZ นะครับก็ เราได้จะมาสอนการตั้งค่าเอ้ยไม่ใช่สอนสร้างตัวละครสำหรับ player มือใหม่นะครับผมสอนสร้างตัวละครสร้าง world สำหรับผู้เล่นมือใหม่ทุกคนเลยนะสำหรับคนที่เพิ่งเคยเล่นเกม Terraria เวอร์ชัน1.4 เป็นครั้งแรกเนาะเราก็จะมาสอนอะไรต่างๆกันนะครับผมนะ ก็ในวันนี้ผมจะมาสอนการสร้างตัวละครแบบข้างต้นเบื้องต้นกันนะครับแล้วก็การสร้างโลกแบบโหมดเบื้องต้นกันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ เรา player มือใหม่สร้างตัวละครผิดหรือว่าสร้างโหมดที่โหดเกินไปจนเล่นไม่ได้นะครับผมนะโอเค ก็ขั้นแรกนะครับผมก็เราก็ไปเริ่มกันที่สร้างตัวละครก่อนละกันนะครับผมนะไปที่สร้างตัวละครเลยกด new นะครับผมนะถ้าใครที่เป็นมือใหม่ก็ดูให้ทันเนาะแต่คงมีคนเล่นเป็นกันอยู่แล้วแหละเนาะกด new นะครับโอเคมาหน้านี้ยังจะไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แปลกสิ่งที่ควรจะสร้างจริงๆเลยมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือโหมดของตัวละคร ซึ่งมีน้องคนหนึ่งเขาได้คอมเมนต์มาถามผมว่าพี่ทำไมผมตายแล้วของตก ซึ่งแน่นอนครับผมว่าการสร้างตัวละครหลายคนอาจยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังอะไรมันสร้างแล้วทำไมของตกอะไรแบบนี้คือ มันจะมีโหมดตัวละครที่เลือกทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะครับผมนะอย่างแรกจะเป็นโหมด Journey End ซึ่งโหมดนี้มันก็เป็นโหมดที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่สำหรับเกม Terraria เวอร์ชัน1.4 เนาะ ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับโหมดนี้นะครับ ซึ่งก็ปกติแล้วคนจะสร้างกันในช่วงอันนั้นเฉยๆนะแค่สร้างกันเล่นๆเฉยๆอันนี้มัน ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็ไม่ค่อยอันนั้นหรอกนะครับ ส่วนโหมดจริงๆ 3 โหมดจริงมีอยู่หลักๆ ก็คือ Hardcore มี Hardcore แล้วก็มี Medium Core นะครับผมแล้วก็มี Classic ซึ่งแน่นอนว่าเหล่า player ส่วนใหญ่เขาจะสร้างตัวโหมดคลาสสิกกันนะครับตามที่ตัวเกมเลือกมาให้อยู่แล้วนะครับคือคลาสสิกก็คือ เมื่อเราไปเล่นเมื่อเราโดนมอนฆ่าตายนะครับ ของเราจะไม่ทำการ drop ลงพื้นนั่นเองนะครับผมนะจะไม่ตกไม่อะไรเลยนะครับผมนะ ส่วนโหมดต่อไปอันนี้โหมด Medium Core นะครับก็คือ ไอโหมดนี้น่าจะเป็นถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นตายแล้วตายเลยอะไรแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่น่าจะไม่ใช่น่าจะ ตายแล้วของตกมั้งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่แน่คือน่าจะโหมดนี้น่าจะตายของตกนะ อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์ป้าบนะครับผมนะก็ถ้าใครนั้นก็ไปลองได้ลองเล่นกันได้นะครับผมนะ มันจะมี2โหมดที่ห้ามสร้างสำหรับคนที่เล่นมือใหม่จริงๆก็คือโหมด Hardcore แล้วก็ Medium Core ซึ่ง2โหมดเนี้ย มันจะเป็นโหมดที่ตายแล้วของตกแล้วก็ตายแล้วตายเลยนะครับผมซึ่ง2โหมดนี้ไม่แนะนำให้ไปสร้างสำหรับผู้เล่นมือใหม่ทุกคนนะถ้ายังไม่เก่งพอนะครับผมนะ สองโหมดนี้เลยนะครับ ยังอย่าเพิ่งไปสร้างนะครับสำหรับใครที่ไม่เก่งพอ ให้แนะนำเป็นเคลียร์คลาสสิกก่อนนะครับนะคลาสสิกก่อนนะครับผมให้นำสร้างเป็นโหมดคลาสสิกก็คือโหมดปกติเลยตายของไม่ตกอะไรแบบนี้นะครับผมนะโอเคจากนั้นก็ใส่ชื่อตัวละครลงไปเลยนะครับ ตัวละครจะชื่ออะไรก็ได้นะ เราจะเป็น TN นะ TC แล้วกัน สร้างมั่วๆนะครับ จากนั้นข้างล่างในส่วนของตรงนี้ ส่วนของข้างล่างพวกนี้ก็คือตรงนี้จะเป็นการเลือกเพศนะครับผมนะ ก็แล้วแต่ทุกคนชอบเลยว่าทุกคนอยากจะเล่นเพศอะไรกันนะครับ มันก็เลือกได้นะ ข้างล่างจะเป็นเพศหญิงข้างบนจะเป็นเพศชายนะครับ ก็คือแถวบนจะเป็นเพศชายทั้งหมดเลย ข้างล่างจะเป็นเพศหญิงนะครับผมนะ แล้วแต่ทุกคนชอบเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกของสีผิวของตัวละครนะครับ เลือกไปได้เลยครับว่าจะเจ้าสีผิวแบบไหน สีอ่อนๆละมุนขาวๆอะไรแบบนี้เลือกไปตามที่ต้องการเลยนะครับคนสร้างแบบเป็นตัวละครนั้นตัวละครนี้ไปเลย สมมติตรงนี้ก็คือส่วนของ eye ก็คือดวงตาของตัวละครนะครับผม เราสามารถเลือกสีได้ว่าจะให้ตัวละครตัวนั้นตาสีอะไร ปรับความชัดความเข้มอะไรแบบนี้นะครับผมนะ สามารถปรับได้ตามใจชอบเลย ถัดมาก็จะเป็นส่วนของเรื่องทรงผมนะครับ ตัวละครเราเป็นตัวละครผู้หญิงผู้ชาย หรืออยากเป็นเกย์ตุ๊ดอะไรก็ตามไปนะ เราสามารถเลือกสร้างใส่ทรงผมได้เลยว่าจะเอาทรงผมทรงอะไรดีนะครับเลือกใส่ได้ตามอัธยาศัยของทุกคนนะฮะ ถัดมาในส่วนของตรงนี้ครับข้างๆของกับทรงผมก็คือจะเป็นสีผมนั่นเองนะครับผมนะเลือกได้เลยว่าเราจะให้สีผมของเราตัวละครเราสีผมยังไงนะฮะโอเค ถัดมาก็จะเป็นเสื้อข้างในนะครับผมนะเสื้อข้างไม่ใช่ก็จะเป็นเสื้อข้างนอกนะก็คือตัวที่เราใส่เหมือนเสื้อแขนยาวอะไรแบบนี้นะครับเป็นเสื้อข้างนอกนะปรับได้ว่าอยากให้เป็นสีอะไรเนาะเลือกได้ตามใจชอบ ส่วนตรงนี้จะเป็นเสื้อข้างในนะครับผมนะก็สามารถปรับได้ว่าจะให้เสื้อข้างในเราแบบสีอะไรอะไรแบบนี้เนาะ ถัดมาก็เป็นในส่วนของกางเกงนะครับ เลือกได้ว่าจะเอาสีอะไรเนาะรองเท้าเลือกได้จะเอาสีอะไรนะฮะจากนั้นก็กดไปที่ปุ่มนี้เลยครับเป็นตัวบวกนะส่วนใครที่แบบว่าไม่อยากสร้างตัวละครเองอยาก random ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับกดตรงนี้นะครับมันจะทำการ random ตัวละครนะฮะ มันจะแต่งให้เราเลยนะที่จริงมันจะ random ในส่วนของเสื้อผ้าตัวละครนะครับถ้าเรามาตรงเพศนี้ถ้าเรากดตรงนี้มันจะทำการ random ตัวละครถ้าเรามาตรงนี้ก็จะทำการ random สีผิว มาตรงนี้ถ้ากดตรงนี้ก็จะทำการ random ดวงตานะครับตามที่เราแบบ นั่นแหละมันจะ random ให้ นะถ้าเราไม่ได้เลือกเองนะครับผมโอเคพอสมมติเราสร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยให้เรากดมาตรงนี้ครับบวกตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยเราจะได้ตัวละครมานะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ตัวละครนะจะกดแบบกดทีเดียวแล้วกดตรงกดใส่ตัวละครปุ๊บแล้วกดตรงนี้ก็ได้หรือจะกด double click ก็ได้นะครับได้หมดทั้งสองรูปแบบเนาะ โอเคพอมาถึงกดเข้ามาในตัวละครเรียบร้อยก็จะเข้าสู่โหมดที่มีชื่อว่าการสร้าง world นะครับก็คือ เราจะสร้าง world ของเรานะฮะโดยการกดไปที่ด้านขวาตรงนี้กดบวกนะครับผมนะซึ่งการสร้าง world นั้น หลายคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับการสร้าง world ส่วนใหญ่เนาะบางคนที่เป็นมือใหม่อาจจะไม่รู้นะครับผมนะ อย่างแรกเลยเราจะมาบอกง่ายๆอย่างแรกเลยอันนี้นะครับก็คือขนาดของ world นะครับอันแรกเลยก็คือขนาด world เล็กคือเล็กระดับหนึ่งนะครับเล็กมากนะฮะ สำหรับผู้เล่นแบบที่ไม่อยากเดินไกลอะไรแบบนี้นะครับ world นี้แนะนำเนาะส่วนต่อไปนี่จะเป็นโหมด world ที่2ก็คือ world ระดับ ใหญ่ระดับกลางๆนะครับผมนะขยายพื้นที่ระดับกลางๆนะครับผมซึ่งก็ใครที่แบบว่าโหมดเล็กมันแบบ มันใกล้ไปหรือแบบว่าสร้างอะไรได้ไม่ทั่วถึง แบบว่า world มันเล็กไปเราอยากจะสร้างบ้านใหญ่ๆแต่ว่าบ้านมันไปสุดอาณาเขตแล้วอะไรแบบนี้สุดอาณาเขตเราไม่สามารถสร้างต่อได้ขี้เกียจ แบบเปลี่ยน biome อะไรแบบนี้นะครับให้มาที่โหมดนี้เนาะ นะครับผมนะโหมดนี้ก็จะเป็นโลกที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาลำดับหนึ่งใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไม่นี้ถือว่าใหญ่ขึ้นมาระดับหนึ่งเลยแหละ นะครับผมนะส่วนใครที่แบบว่าเป็นช่างสร้างหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าสร้างอะไรที่ใหญ่ๆใหญ่ๆยาวๆให้แนะนำเป็นโหมดนี้เลยนะก็คือโลกขนาดใหญ่นะครับผมนะ ให้แนะนำเอาโวนี้เลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือการเลือกของความใหญ่ความกว้างของ world เนาะโอเคต่อไปนะครับเป็นในส่วนของการตั้งค่าโหมดนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า มันจะมีโหมดทั้งหมด4โหมดด้วยกันแต่ว่าเราจะไม่สามารถเล่น Johnny N ได้เนื่องจากว่าตัวละครเราไม่ใช่ตัวละครที่สร้างโดย สร้างโดยเป็นการตัวละคร Johnny N เนาะ ถ้าใครที่อยากเล่น Johnny N ก็ไปสร้างตัวละครเป็น Johnny N แล้วก็มาสร้าง world Johnny N นะครับผมซึ่งใน world Johnny N นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ มันทำให้เราไปตั้งค่าแบบ game mode ประมาณเหมือนคล้ายๆ game mode แต่ไม่ใช่นะฮะ โอเคการสร้าง world ก็จะมีเลือกทั้งหมด4 world นะแต่โหมดไม่ใช่ world <laughs> พูดผิดขออภัยด้วยนะครับผมก็การสร้างโหมดจะมีทั้งหมด4โหมดนะซึ่งแน่นอน Johnny N เราเล่นไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราไม่ได้สร้างตัวละคร Johnny N นะครับ มาที่โหมดแรกโหมดคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับผมคลาสสิกก็คือเป็นโหมดที่ monster ระดับ normal เขาเรียกตามเกมอื่นก็คือระดับมอนคือ normal ไม่ยากนะครับเป็นระดับง่ายนั่นเอง นะครับผมนะระดับ normal โหมดที่2ก็ เดี๋ยวก่อนที่จะไปโหมดที่2แนะนำนะใครที่เล่นเป็น player มือใหม่พยายามไปฝึกในโหมดคลาสสิกก่อนนะครับโหมดฝึกในโหมดคลาสสิกให้ชินมือให้เก่งก่อนนะแล้วค่อยไต่ลำดับขึ้นนะครับผมนะเพราะว่ามันจะได้ดีสำหรับผู้เล่นที่แบบมือใหม่ แบบจะเข้าไปเล่นมือใหม่แบบข้าง world ผิดนี่มันจะลำบากเอานะฮะ โอเคโหมดต่อมาคือโหมด Expert นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าโหมด Expert นี้ก็จะเป็นโหมดที่มีระดับความยากขึ้นนะครับผมแล้วก็สำหรับ player มือใหม่ครับเผลอสร้าง Expert มาก็อย่างที่เรารู้กันครับมอนมันจะตีแรงนะครับผมนะแค่ slime ต้นเกมตีเรา 2-3 ทีแล้วก็ตัวแตกแล้วอะไรแบบนี้นะครับคืออันโหมดนี้ถ้าใครที่ยังไม่เก่งพอหรือว่า เป็นผู้เล่นมือใหม่แนะนำว่าอย่าเพิ่งสร้างโหมดนี้นะให้สร้างครีเอทีฟให้สร้างโหมดคลาสสิกไปก่อนนะครับผมนะโอเคส่วนใครที่แบบว่าอยากท้าทายอยากทดสอบว่าตัวเองเก่งพอก็มาที่ Expert ได้เลยนะครับผมนะ โอเคแล้วไปที่โหมดสุดท้ายนะครับก็คือโหมดที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน 1.4 นะครับก็คือ Master Mode นะครับซึ่งมาโหมด Master นี่จะเป็นโหมดที่โหดกว่า Expert Mode นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งแน่นอนใครที่แบบว่าเล่น Expert มาแล้วเล่น Expert มาแล้วเล่น Classic มาแล้วนะครับอยากท้าทายอีกก็มาสร้างที่Master Mode นะครับผมนะก็ให้เลือกได้เลยนะครับ Master Mode นะโอเค อันนี้เรามาสอนเราจะเป็นเคลียร์ ทำไมชอบพูดว่า Creative วะ Classic นะครับโอเคต่อไปครับ Evil หรือว่า biome random หรือว่าเป็น biome นะครับจะเป็นการ random biome นะซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ random biome ไหมนะครับถ้า random สมมุติว่าเราไม่ได้เลือก2 biome นี้เนาะ แล้วกด random อ่ะมันจะมีโอกาสสุ่ม biome ทั้ง2 biome นี้มาอย่างเช่นถ้าเกิดว่าสุ่มไปอาจจะเจอ Corruption หรือสุ่มไปจะเจอ Crimson อะไรแบบนี้นะครับแต่ใครแบบขี้เกียจแบบสุ่มเนาะก็ให้แนะนำเลือกเลยนะครับว่าสมมติเราอยากได้ biome Crimson อะไรเนี่ยก็กดเลือก Crimson ไปเนาะ หรืออยากได้ Corrupt ก็สามารถเลือก Corrupt ได้เลยนะครับผมนะตามใจนะครับผมนะแต่ใครอยากแบบเสี่ยงดวงแบบว่าอยากได้แบบเสี่ยงดวงเอาแล้วก็ random เอาเนาะ โอเค มันเรื่องของส่วน name อันนี้ก็จะเป็นชื่อของ world นะครับผมนะ ซึ่งตัวชื่อ world นี้เราจะสร้างอะไรตั้งชื่อ world ว่าอะไรก็ได้นะครับใส่ไปอย่างนี้เนาะ นะครับผมเป็นชื่อของ world นะ ใช่ป่าวะ The falling tip of อะไรสักอย่างไอ้ไม่ใช่ชื่อ world อะ name อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไร แต่ก่อนเราใส่ชื่อ world ได้แต่นี้อันนี้ไม่ใช่ world ไม่ใช่ชื่อ world อะ อ้าวก็เป็นชื่อ world นี่ มีการแนะนำชื่อ world ให้ด้วยนะฮะ อันนี้คือชื่อ world ครับโทษทีพอดีว่า <laughs> คิดอยู่ว่า เอ๊ะมันชื่อ world ไม่ใช่เหรออะไรแบบนี้เนาะ โอเคครับผม พอตอนนี้ก็คือการใส่ชื่อของ world เรานั่นเองนะครับ อันนี้งงอยู่งงอยู่ เป็นระบบที่เพิ่งมาใหม่ปกติต้องใส่ชื่อ world อยู่ข้างบนเนาะ โอเคนะครับผม พอมาถึงตรงนี้ก็จะมี seed นะครับ ก็คือ seed นี่สามารถใส่หมายเลขได้เลยนะ ว่าเราจะเอา seed อะไรยังไงนะครับผมนะ แบบประมาณว่าเออเราเล่น seed แบบ 1 2 3 4 5อะไรแบบเนี้ย แล้วทีนี้เพื่อนแบบว่า เอ้ย เห็น seed เราแบบสวยแบบว่าอยากลองเล่น seed ของเราแบบนี้ หรือว่าอยากลองเล่นโลกแบบของเราดูแบบเล่นแข่งกับเพื่อนอ่ะใน world ของตัวเองอะว่าเล่นไปแล้วแข่งกันว่าเราจะได้อะไรของอะไรอันนั้นนะ เพราะว่าอันนั้นเนาะ แล้วก็เอา seed นี้ให้เพื่อนได้เลยนะครับ เอา seed ที่เราใส่ไปรอบแรกให้เพื่อนได้เลย ให้เพื่อนใส่ไปเลยนะ มันก็จะเป็น world เดียวกันนะครับผมนะ ไม่ใช่การเปิดเซิร์ฟนะ แต่ว่าเป็นแค่ world เดียวกันนะครับย้ำว่า world เดียวกันเนาะ คือ world biome world จะเหมือนกันเฉยๆนะครับ แต่ว่าก็เล่นด้วยกันไม่ได้เนาะ มันไม่ใช่ออนไลน์นะครับผมนะ โอเค ก็อธิบายในส่วนของตรงนี้ไป เมื่อเราทำการสร้างเสร็จเรียบร้อย ตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดมาตรงนี้ครับ กด ตรงเคลียร์นี่เลยนะ ไม่ใช่เคลียร์ดิ มันก็จะทำการสร้าง world ให้เรานะโดยการเป็น random แบบนี้นะครับ ในส่วนของตอนนี้เราถ้าใครที่สร้างโลกใหญ่ก็รอนานหน่อยนะใครที่สร้างโลกเล็กก็รอแป๊บเดียวนะประมาณนาที2นาทีอะไรแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็ต้องรอไปนะครับผมนะ <coughs> อันนี้ผมสร้างโลกเล็กนะเพราะว่าเป็นมาในการสอนนะไม่ได้แบบ <laughs> ไม่ได้ว่าแบบเออสร้างสอนแบบโหดๆเลยดิ สอนแบบเล่นโหดๆทุย <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เรามาในการสอนเฉยๆเราจะลากสร้าง world เล็กนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเราในการสอนนั่นเองนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้ก็รอโลกของเราโหลดไปนะฮะ <coughs> รอโหลดนะ ก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยเนาะ รอต่อไปครับผมก็ใครที่แบบว่าอยู่หน้ารอแล้วเบื่อๆจับดวงอาทิตย์ได้นะ เล่นดวงอาทิตย์ได้นี่ครับผมนะ แบบใครที่เบื่อเล่นดวงอาทิตย์อย่างเงี้ย <laughs> ชอบว่าแต่ก่อนที่ชอบเล่นตัวละครชอบเล่นแบบดวงอาทิตย์มันขึ้นมาอย่างเงี้ยเออจับมันยัดลงไป <laughs> อย่างชอบเลยนะ ขึ้นมาก็จับยัดลงไป ตอนนี้ก็รอโลกโหลดเสร็จเท่านั้นเองนะฮะ ก็ใครที่เป็นมือใหม่ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการเล่นนะฮะ เราจะสอนให้แบบละเอียดละเอียดเนาะ ถ้าเราสอนไม่ละเอียดมันก็คงจะไม่เข้าใจกันอะ <laughs> ผู้เล่นมันอาจจะไม่เข้าใจกันเนาะ เราจะสอนให้มันละเอียดละเอียดไปเลยเนาะ โหลดช้าจังเลยนะ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย โอ้โห นาน <laughs> นานเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ก็นะโลกเล็กประมาณนาที2นาทีก็รอได้ เกือบ3นาที4นาที <laughs> แต่บางคนมือถืออาจจะช้าก็อาจจะแบบ รอนานนะ ขนาดผมที่ว่าผมคิดว่ามือถือผมน่าจะเร็วอยู่นะแต่มันก็ยังรอนาน เสร็จสักทีเถอะ รอนานจะไม่ไหวแล้วเนี่ย โอเค ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดนึง <laughs> โอ้โห นี่ต้องรอโหลดนี่ โอเคนะครับผมก็โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ world แบบนี้มาเลยนะครับ world ที่เราสร้างเมื่อกี้ ให้เรากดไปเลยนะ จะกดตรงนี้ก็ได้นะ จะกดเลือก world แล้วกดตรงนี้ก็ได้ หรือจะ double click เข้าไปเลยก็ได้นะ มันก็จะทำการโหลด world แบบนี้นะฮะ ปึ๊บ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการเล่นนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาสอนกันแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ถ้าใครได้ความรู้หรือสาระดีๆก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน แล้วคลิปหน้าจะเป็นไร บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม